ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอบารมี มาถึง อธิฐานบารมี แต่ดังที่บอกไว้แล้วว่า ในอธิฐานบารมีนั้นจะหนักไปในทางตัวผล คือหมายความว่าใช้อธิฐานบารมีขนาด สามารถท่องไปในสวงสวรรค์ได้ โดยการนำเสด็จพระเจ้าเนมิราช ไปชมสวรรค์วิมานของ มาตลีเทพบุตร แต่ในขณะเดียวกันมันก็แสดงให้เห็นเรื่อง ของสังสารวัฏ ตามหลักการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดงไว้ เหตุการณ์เหล่านั้นเป็นเหตุการณ์ก่อนพุทธสมัย ก็ไปยุติด้วยหลักที่ ว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงค้นพบ ความจริงเหล่านั้น ก็แสดงว่าความจริงเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับใดก็ตามเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วโดยธรรมชาติธรรมดาของมัน ก็ทำนองเดียวกับ บุคคลที่ค้นพบพวกทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายในปัจจุบัน ที่จริงเขาก็มีอยู่แล้ว โดยสถานะโดยสภาพแต่ว่าปัญญาเราจะเข้าถึงเขาได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร เราก็หาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น เพราะพวกบารมีธรรมทั้งหลาย ก็เป็นธรรมะที่มีการศึกษามีการประพฤติปฏิบัติกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า มันไม่มีความเข้มข้นระดับที่เป็นอุปบารมีปรมัตถบารมีแบบพระโพธิสัตว์ แต่คนก็คงสัมผัสบารมีระดับหนึ่ง เพราะถ้าเราลองสังเกตได้ดีว่าองค์ธรรมคือบารมีทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย มันก็เป็นวิถีสังคม เป็นพื้นฐานในด้านจิตใจของมนุษย์ ซึ่งอาจจะยิ่งหย่อนแตกต่างกันอยู่ แต่ว่าแต่ละคนก็มีศีลอยู่ระดับหนึ่งมีทานอยู่ระดับหนึ่งมีเนคขมะอยู่ระดับหนึ่งมีปัญญาอยู่ระดับหนึ่งมีขันติอยู่ระดับหนึ่งเสมอ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันใช้งานไม่ได้เพราะว่ามีน้อยเกินไปเท่านั้น จากอธิษฐานบารมีจึงเป็นการมองย้อนกลับไปสู่ความจริงอีกระดับหนึ่ง แต่ก็เชื่อมโยงกับเหตุ ที่ท่านเหล่านั้นได้ประพฤติกระทำ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ เพราะในเนมิราชมันจึงเล่าเรื่องตั้งแต่ต้น ถึงพระมหากษัตริย์ ที่สร้างสมอบรมบารมีก็เน้นไประดับศีล ก็ศีลเพียง8ข้ออาจจะเรียกว่าอุโบสถศีลบ้างเรียกว่าศีล8บ้าง แล้วปฏิบัติเคร่งครัดจนเป็นวัดปฏิบัติ ของราชวงศ์สืบต่อหมุนวนกันไปยาวนาน แล้วก็ถึงจุดหนึ่งองค์เริ่มต้นนั่นเอง ก็ได้ จุติมาเป็นพระเจ้าเนมิราช เพราะเทวดาในสวงสวรรค์ก็คือลูกหลานของท่านใน สืบภพชาติทั้งมาเนี่ย เมื่อก็ปรารถนาที่จะพบท่านและท่านเองก็ปรารถนาจะพบคนเหล่านั้น ก็กลายเป็นแรงอธิษฐานร่วมของเทวดาและของมนุษย์ และเทพบุตรทั้งหลายก็ มีไมตรีจิตกับท่าน ด้วยความสำนึกกตัญญูคือในแง่ของภพชาติเนี่ย คือถ้าเรามองถึงปฏิปทาของพระอรหันต์ทั้งหลาย พระสารีบุตรเนี่ยอดีตมารดาของท่านเป็น อมนุษย์อยู่นะ ก็อยู่กับพวกเปรตอสุรกายพวกเนี้ย ก็เสวยทุกข์อยู่นานแสนนาน วันหนึ่งก็แสดงตัวปรากฏแก่พระสารีบุตร ก็บอกเล่าถึงความเป็นมาของตนว่าเป็นใครมาจากไหน พระสารีบุตรก็รู้นะฮะว่าเป็นอดีตมารดาของท่าน ก็ต้องการให้พระสารีบุตรช่วย ให้ท่านรอดพ้นจากความเป็นอมนุษย์ พระสารีบุตรก็ได้อาหารที่คนถวายนะครับ แล้วก็มาจัดเป็นรูปสังฆทานถวายพระ แล้วที่กุศลจึงเกิดขึ้นจากการถวายทานนั้นแก่อดีตมารดาของท่าน อดีตมารดาของท่านก็ได้พ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นสำนึกกตัญญูด้วยเมตตากรุณาด้วยนะฮะแต่ว่าที่จริงภพชาติมันผ่านกันมาไกลเหลือเกิน ก็แสดงเห็นถึงความลึกซึ้งในด้านของธรรมะปฏิบัติ ที่มีอยู่ภายในจิตใจของบุคคลระดับพระอรหันต์ หรือแม้ตัวอย่างที่ เราจะเห็นว่าตอน กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีข่าวคราวที่เกี่ยวกับเรื่องผีเปรต ที่ทางอะไรอุดรธานี แล้วก็มาคาบเกี่ยวกับ สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลวิสาขบูชา ก็หวือหวากันพอสมควรหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเอามาลง มันก็เกิดความคิดแตกแยกออกไป แล้วก็บางครั้งบางคราวก็กลายเป็นเหมาโหล อาตมาเองก็ได้เอกสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็รู้เรื่องกับคนในหลายคน ก็มองเห็นว่าเราต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างกลุ่มหนึ่งซึ่งนำคนไปดู เจตนาเป็นอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งยังไม่มีข้อมูลมากพอต่อการตัดสิน แต่ว่าจากภาพที่ปรากฏเนี่ยเราก็เห็นว่าขาดความสมเหตุสมผลเท่านั้นเอง ทีนี้คนที่ไปเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคือเข้าไปเพื่อศึกษาค้นคว้าหาความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมะ ถ้าสามารถจะนำภาพสวรรค์มาได้นำภาพนรกมาได้นำภาพเปรตมาได้นะ นำภาพเทวดามาได้จริงๆนะสมมติว่านะนำมาได้จริงๆมันจะช่วยสังคมได้อเนกอนันต์เลย คือคนเราขอให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมกับกฎของสังสารวัฏให้ได้แต่นั้นเอง ความรับผิดชอบต่อกรรมต่อผลของกรรมต่อสังสารวัฏก็จะติดตามมา เพราะหลักการระดับศีลธรรมจรรยาเนี่ยจึงจะเน้นในเรื่องแบบนี้ เพราะเรื่องพระเนมิราช จึงเป็นเรื่องที่แสดงถึงสังสารวัฏ ในกระบวนการของกรรมแล้วก็นำไปสู่สังสารวัฏมีภพชาติที่ประณีต แล้วก็พอสอบถามทราบความก็จะเห็นว่า ตัวเหตุนั้นมันอยู่ในโลกมนุษย์ คือกุศลกรรมที่ท่านเหล่านั้นได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดบนสวรรค์ชั้นต่างๆมีภพชาติที่ประณีตแตกต่างกันออกไป ก็ทำให้เห็นว่ากรรมจะเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกวิถีชีวิตของมนุษย์ ก็ไปยุติโดยหลักที่ทรงแสดงว่าสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม แต่แน่นอนพอพูดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเรื่องเปรตที่เขาว่าเนี่ย ก็มีคนมาสัมภาษณ์ คือเอาวิดีโอมาให้ดูด้วย อาตมาบอกว่ามันต้องแยกให้ออกนะฮะเรื่องเปรตมีจริงหรือไม่มีจริงอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องแยกให้ออกเปรตนั้นเป็น สิ่งที่มีอยู่จริง อยู่ในกลุ่มของอบายทั้งสี่ อยู่ระดับที่สามที่ท่านเรียงไว้นะฮะนิรยะนรกติรฉานโยนิกำเนิดติรฉานปิติวิสยาผู้แห่งเปรตอสุรกายพวกอสุรกาย แล้วก็เปรตบางพวกก็อาจจะเป็นอสุรกายด้วย แล้วก็เล่าข้อความที่ปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนายุคแรกเลย ปีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย ก็มีคำสอนที่เกี่ยวกับเรื่องเปรต อย่างน้อยก็สองเรื่องขนาดใหญ่ คือเรื่องเปรตพระเจ้าพิมพิสารเปรตพระญาติเปรตอดีตพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารนะเรียกให้ถูก คือเป็นญาติกันผ่านภพชาติมานานไกลมาก สมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพุทธะ แล้วก็ได้เคยทำบุญร่วมกันแต่ว่าคนเหล่านั้นน่ะ มันกลายเป็นนักบุญคนบาปอยู่ในพวกนักบุญทั้งหลาย ก็เป็นเครือญาติของพระเจ้าพิมพิสารในอดีตนั่นเองสมัยนั้นท่านก็เกิดเป็นมีหน้าที่คล้ายๆกับ ผู้ดูแลทรัพย์สินของพระราชกุมารสามพระองค์ บาลีท่านแปลว่านายเสมียนเราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งเราเรียกว่ายังไง พระราชกุมารทั้งสามองค์นั้นออกผนวดชั่วคราวพร้อมโดยบริวาร แล้วก็มอบหมายการเลี้ยงดูพระสงฆ์กับพระพุทธเจ้ารวมทั้งพวกท่านเหล่านั้น ให้เป็นภาระของ ปัจจุบันก็คือพระเจ้าพิมพิสารในสมัยนั้นก็คือ หัวหน้าที่เกี่ยวการเงินของท่าน และส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติกันดี ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยักยอกทรัพย์สินเงินทองซึ่งจริงๆเป็นของพระราชกุมารทั้งสามที่ทรงผนวด ญาติของตัวเองก็เพียงผู้จัดการเท่านั้นเอง มันก็ไปลักเสียบ้างยักยอกเสียบ้างแอบกินเสียบ้างอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้คนอื่นก็ได้รับผลของกุศลกรรมก็หมุนวนในสังสารวัฏแล้วก็มาพบกับพระพุทธเจ้า ราชกุมารสามองค์ก็คือพวกกลุ่มปุราณชดินและบริวารทั้งพันนั่นเอง ก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ พวกพระเจ้าพิมพิสารและบริวารญาติพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบัน ญาติอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยยังเหลือมาเป็นเปรตอยู่รอคอยการอุทิศส่วนกุศลจากพระเจ้าพิมพิสาร ตอนพระเจ้าพิมพิสารถวายพระเวฬุวันเนี่ย ก็เป็นการถวายทานครั้งแรกในชีวิตของท่าน ก็ไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอะไรไปให้พระญาติที่อดีตญาติที่เป็นเปรต ญาติเหล่านั้นก็แสดงตนในลักษณะทวง ส่วนบุญ ปรากฏเป็นภาพหน้าสยดสยองหน้าหวาดกลัว ภาพผ่อนอะไรก็ไม่มี แต่ท่านเป็นพระโสดาบันแล้วนะฮะท่านก็ไม่ได้ตื่นเต้นตระหนกตกใจอะไรเพียงแต่สงสัยว่ามันเป็นเรื่องอะไรนั่นเอง ก็ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็รับสั่งเล่าอดีตกาลให้ฟัง แต่บอกเนี่ยพวกญาติเราเนี่ยก็ขอรอส่วนบุญจากบพิตรอยู่เพราะงั้นก็ให้ช่วยเขา พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายทานแก่พระอรหันต์ทั้งหลายและอุทิศส่วนกุศลแก่พระญาติที่เป็นอดีตพระญาติที่เป็นเปรต เปรตเหล่านั้นก็ อนุโมทนาส่วนบุญแล้วก็กลายร่างจากเปรตนี่เป็นเทพบุตรเทพธิดา แต่ว่าผ้านุ่งยังไม่มีนะ ก็แสดงตนขอบคุณ แต่ผ้านุ่งก็ยังไม่มีท่านก็ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็แนะนำให้ถวายผ้าแก่พระอรหันต์ทั้งหลาย แล้วอุทิศกุศลส่งไปให้แก่พระญาติ ท่านเหล่านั้นก็โมทนาแล้วก็กลายเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็ ไปอยู่ที่สวงสวรรค์ อันนี้เราจะเห็นว่า มันเป็นการแสดงถึงกรรมทั้งสองกรรม คือกรรมที่เป็นอกุศลที่ท่านไปยักยอกทรัพย์สินเงินทองของ พระราชกุมารหรือว่าไปแอบกินอาหารที่เขาเตรียมจะถวายพระเป็นต้นเนี่ย ไม่ใช่พระฉันเสร็จแล้วนะฮะคือเขาเตรียมจะถวายพระเตรียมไว้ถวายพระแล้วแอบยักยอกแอบลักซ่อนอะไรต่ออะไร เมื่อก็เมื่อผลเป็นความทุกข์ ผ่านนรกมาก็ผ่านมาเกิดเป็นเปรต แต่ในขณะเดียวกันเมื่อท่านเจริญกุศลเนี่ย ก็ที่จริงด้วยการอนุโมทนาก็เรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ ท่านก็เปลี่ยนสถานะจากเปรต มาเป็นเทพบุตรเทพธิดาได้แต่ว่าแสดงว่าใกล้จะสิ้น ผลของอกุศล เพียงแต่ว่าเพิ่มปริมาณของกุศลด้วยการอนุโมทนาทานขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่เรื่องเหล่านี้ก็เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกัน ว่าพระพุทธเจ้าจะไม่แสดงแก่คนที่ไม่มีประสบการณ์ พระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านมีประสบการณ์ของท่านเอง คือท่านเห็นเปรตเองและท่านเห็นเปรตที่เปลี่ยนเป็นเทพบุตรเทพธิดาแต่ไม่มี ผ้านุ่งผ้าห่มเองแล้วก็ท่านก็เห็นเทพบุตรเทพธิดาที่ทรง ภูสิตาภรณ์สวยงาม ก็ด้วยตัวของท่านเอง แล้วก็ท่านก็เป็นพระโสดาบันด้วยมันจึงไม่มีปัญหาอะไร ในการต่อมาก็ไปแสดงรับรองคำพูดของพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะท่านไปเจอเปรตตอนลงจากภูเขาคิชกูฏเปรตสารพัดเปรต แต่พระลักขณะซึ่งเดินมาด้วยเนี่ยที่จริงพระลักขณะนี้บวชก่อนพระโมคคัลลานะนะเป็นกลุ่มพวกปุราณชฎิล ปรากฏว่าท่านไม่เห็น พระโมคคัลลานะเห็นก็แย้ม พระอรหันต์ท่านไม่ยิ้มนะฮะก็แย้ม พระลักขณะก็ถามว่าแย้มเรื่องอะไร พระโมคคัลลานะก็บอกให้ ไปถามผมที่ต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้าเถอะ และจะเรียนถวาย พอมาถึงภาพพระพุทธเจ้าพระลักขณะก็ถามท่านก็เล่าเรื่องการพบเปรตต่างๆเป็นนั้นมากนะฮะ อยู่ใน ลักษณะสังยุตในทีคณิกในสังยุตตนิกายนิยม แต่นี้เป็นคำระดับพระบาลีไตรปิฎกนะข้อความตรงเนี้ย ข้อความตอนต้นก็เหมือนกันระดับพระไตรบาลีพระไตรปิฎกแต่อธิบายเนี่ยอธิบายที่อรรถกถา ตรงนั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งคู่ แล้วพระโมคคัลลานะท่านเห็นด้วยโทษท่านเอง เพราะพระโมคคัลลานะพระลักษณะเมื่อ พระโมคคัลลานะท่านบอกว่าท่านเห็นเปรตท่านก็รู้ว่าเห็นด้วยอะไรท่านก็ใช้ทิพยจักษุดูท่านก็เห็นเหมือนกัน มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคือว่าต่างคนต่างก็รู้เห็นพระเจ้าก็รับสั่งว่าที่โมคคัลลานะพูดจริง พระองค์เองก็เคยเห็นเหมือนกัน ในวันที่ตรัสรู้นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็ตรวจดูสัตว์โลกเหมือนกัน ก็ไปเห็นเปรตในพวกเหล่านั้น และจากนั้นพระโมคคัลลานะก็กราบทูลถึงสาเหตุให้คนเหล่านั้นเกิดเป็นเปรต พระเจ้าก็แสดงวิบากกรรมในอดีตกาลนานไกล ของคนเหล่านั้นให้ท่านพระเถระทราบ เรื่องเหล่านี้ก็นำมา อบรมชี้แจงแนะนำสั่งสอนพุทธศาสนิกชน แต่เราจะเห็นว่าการนำเที่ยวสวรรค์ ของมาตลีเทพบุตรคือนำพระเจ้าเนมิราชไปท่องสวรรค์เนี่ย เป็นการเห็นด้วยตาเนื้อนะฮะ การเห็นด้วยตาเนื้อนี่คือผู้เทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นก็แสดงตัวให้ท่านเห็น คือตามปกติแล้วเราก็สัมผัสพวกนี้ไม่ได้หรอกพวกนี้เขาเป็นอธิสมานกาย คือดูแล้วก็คล้ายๆกับคลื่นแสงที่ออกจากสถานีส่งโทรทัศน์นะ แต่ถ้าเรามีเครื่องรับโทรทัศน์เราก็ดูได้ ส่งมาจากส่วนต่างๆของโลกเราก็ดูได้นะ ถ้าเรามีจานรับดาวเทียมอยู่ด้วย แต่ถ้าเราดูด้วยตาเนื้อมันก็นอกวิสัยของตาเนื้อ เพราะในคำว่าวิสัยเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจว่าการรู้กลิ่นเนี่ยเป็นวิสัยของจมูก การรู้รสเนี่ยเป็นวิสัยของลิ้นการรู้รูปเนี่ยการเห็นรูปเนี่ยเป็นวิสัยของตา นะการสัมผัสกันเย็นร้อนอ่อนแข็งยืดเหนียวต่างๆเนี่ยเป็นวิสัยของ ร่างกายคือผิวหนัง ประสาทส่วนผิวหนังนะประสาทที่ อยู่ที่หนังนะ คือถ้าประสาทตรงนั้นพิการไปมันก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นในเรื่องเหล่านี้ บางครั้งบางคราวเราก็ใช้อารมณ์หรือไม่ได้ใช้เหตุผลในการมอง ว่าคนที่เขาเห็นนั้นมันไม่ใช่เห็นด้วยตาธรรมดา แต่ถ้าเราเทียบในยุคปัจจุบันจริงๆเราเทียบได้หลายเรื่องนะ เช่นว่าแพทย์ที่เขาใช้กล้องจุลทรรศน์ดูเชื้อไวรัสทั้งหลายเนี่ย มันขยายไม่รู้สักกี่ร้อยกี่พันส่วนบางชนิด แต่เขาเห็นเนี่ยเราก็ไม่เห็น แต่ทำไมเราเชื่อล่ะ เพราะเราเกิดยุคสมัยเดียวกับเขาเรารู้ว่ามันมีกล้องสำหรับดู แล้วเขาก็บอกว่าขยายดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นส่วนนั้นนี้ส่วนนะ ทีนี้ตีต่างว่า เอาสมมติว่าย่าทวดปู่ทวดของเราฟื้นขึ้นมาเนี่ย แล้วก็บอกว่าเราสามารถจะดูประเทศอเมริกามามีเหตุการณ์อะไรได้ หรือสามารถดูเชื้อไวรัสได้สามารถจะดูไอ้ระบบจักรวาลที่สลับซับซ้อนได้เนี่ย ย่าทวดไม่มีพื้นฐานเลย ก็มีแต่ถูกด่าเปิงอ่ะ เพราะในพื้นฐานตรงนี้มันคนละพื้นฐานกันเลย ท่านเหล่านั้นสมัยนั้นท่าน มีทิพยจักษุแล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็อยู่ในวิสัยของทิพยจักษุ ท่านก็เข้าใจอ่ะเข้าใจทันทีเลยพอรับสั่งก็เข้าใจทันทีเข้าใจทั้งกระบวนการนะ เพียงแต่พระลักษณะท่านไม่ได้ใช้ทิพยจักษุ ตอนเดินลงมานะฮะไม่ได้ใช้ทิพยจักษุเท่านั้นเอง ถ้าท่านจะใช้ขึ้นมาท่านก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็แสดงถึงกรรม เดี๋ยวมันแสดงถึงกรรมแล้วก็แสดงถึงผลกรรมที่นำมาสู่ความเป็นเปรต ตรงนี้ก็เป็นวิบาก วิบากก็คือผลที่เกิดขึ้นจากอกุศลกรรม แต่ว่าวิบากมันปรากฏคือตัวผลมันปรากฏเป็นเปรต เป็นเปรตชนิดต่างๆที่ท่านแสดงไว้เยอะนะฮะแสดงไว้เยอะ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราไม่มีประสบการณ์ ทำไมไม่มีประสบการณ์เพราะเราไม่ได้ทิพยจักษุเห็นไหมฮะ มันเหมือนกันเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยจริงๆเราไม่เห็นเองนะ นอกจากว่าเขาถ่ายมาด้วยกล้อง ด้วยกรรมวิธีที่ใช้กล้องขยาย แล้วก็ถ่ายภาพมาเราก็เข้าใจตามนั้น แต่จริงคนส่วนใหญ่ก็ไม่เคยดูด้วยกล้องจุลทรรศน์อาตมาเองก็พยายามจะดูหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ดูสักที ก็นึกจะดูว่ามันเป็นยังไงจริงๆ เพราะฉะนั้นในส่วนเหล่านี้ถ้าเราเชื่อเอาไว้มันก็ได้ประโยชน์ แล้วก็เห็นถึงอำนาจของบารมีธรรม อดีตพระเจ้าเนมิราชท่านก็เป็นกษัตริย์ ในครองเมืองนี้แหละ แต่ก็หมุนวนในสังสารวัฏนานแสนนานเลย สืบภพสืบชาติสืบวงมายาวเหยียด ก็จากเทพบุตรนะฮะแล้วก็จุติลงมาเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง แล้วก่อนหน้านั้นคนที่สืบต่อจากคำตามคำสอนของท่านก็กลายไปเกิดเทพบุตรเทพธิดา แล้วก็ปรารถนาที่จะพบพระองค์เพราะฉะนั้นพระองค์ไปเห็นเนี่ย มันเป็นการยืนยันให้เห็นถึงบารมีธรรม บุญกุศลที่ อำนวยวิบากให้คนเหล่านั้นเป็นเทพบุตรเทพธิดา เช่นเดียวกับพวกเปรตเนี่ยบาปอกุศลก็อำนวยให้เกิดเป็น พวกเปรตเหล่านั้น เหตุมันอยู่ในอดีตทั้งหมด เทวดาเหล่านั้นก็เหตุอยู่ในอดีตคือพวกบารมีธรรมทั้งหลายพวกศีลนะฮะก็เน้นไปที่ศีลเนี่ยที่บอกว่าทานกับศีลเป็นหลัก พวกเปรต มันก็คือไม่เจริญทานไม่เจริญศีล มันก็จำแนกวิถีชีวิตเนี่ยไอ้ภูมิจิตภูมิธรรมของท่านเนี่ยมันต่างกันตั้งแต่อดีตกาล และในที่สุดก็จำแนกภพภูมิของท่านให้ต่างกัน มันก็กลายเป็นการไปยืนยันถึงพระญาณของพระพุทธเจ้าที่บอกไว้ว่า ปุเพนวาสานติญาณกจุตูปาตญาณ พยานที่ยังรู้กระบวนการของกรรมกับกระบวนการของสังสารวัฏที่เป็นปัจจัยของกันและกันทางด้าน เป็นกุศลและกุศล จำแนกออกมาเป็นภพเป็นชาติเป็น หยาบกลางประณีตของสัตว์แตกต่างกัน ก็ยุติด้วยหลักที่ว่าในตอนต้นก็คือ กรรมเป็นผู้จำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและประณีตแตกต่างกันนั่นเอง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี